มาดูแนวทางการขยับขึ้นราคาดีเซลแล้วก็ อี แปดห้า ที่จะมีผลตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้เป็นแบบขั้นบันไดที่จะทยอยปรับขึ้นโดยจะเริ่มตั้งแต่ สามสิบสอง บาทต่อลิตรนะคุณผู้ชมครับเปิดเผยได้ทางกระทรวงพลังงานนะครับทางคุณกุลิศสมบัติศิริปลัดกระทรวงพลังงานบอกว่าที่เมื่อวานนี้ตอนช่วงเย็นเนี่ยทางคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงมีมติเห็นชอบนะฮะในแนวทางการปรับราคาน้ำมันดีเซลตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมให้มาอยู่ที่ระดับ สามสิบสอง บาทต่อลิตรหลังจากนั้นทางกบน.กองทุนบริหารน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจะพิจารณาปรับราคาเป็นขั้นบันไดเพื่อจะลดผลกระทบที่จะเกิดกับประชาชนรวมทางให้เป็นไปตามมติครม.ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับมาตรการลดค่าครองชีพด้วยคือปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดไม่มีการอุดหนุนเงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อลิตรเข้าไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าจากการออกหนุนเพียงอุดหนุนเพียงครึ่งเดียวตามมติครม.ก็จะทำให้เพดานปรับราคาเนี่ยจะไปอยู่ที่ สามสิบห้า บาทต่อลิตรอันนี้จะเป็นลักษณะแต่ละรอบสัปดาห์ราคาน้ำมันตลาดโลกเพื่อจะมีการปรับลดลงนะครับก็เราก็จะค่อยๆทยอยปรับไงคือไม่ใช่ขึ้นทีเดียวตู้มเดียวเพราะฉะนั้นสมมติฐานจะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันที่เอามาคิดก็คือหนึ่ง
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ปรับขึ้นตู้มเดียวสามสิบห้าบาทอาจจะเป็นไปได้ว่าในระยะระหว่างนี้ราคาน้ำมันตลาดโลกอาจจะปรับลดลงโอกาสที่เราจะปรับราคาลงก็มีก็มี
ค่ะ
กับสองลดผลกระทบที่ไม่ใช่ปรับทีเดียวตู้มสามสิบห้าบาทนะฮะโดยสมมติฐานที่จะขึ้นไปสามสิบห้าบาทเนี่ยอยู่ที่ตรงที่ว่าราคาน้ำมันตลาดโลกมันน่าจะขึ้นไปสูงสุดประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับอ่าทีนี้ในขณะเดียวกันการทยอยปรับลดการชดเชยน้ำมันดีเซลแบบเกรดพรีเมียมก็เหมือนกันจะปรับลดการชดเชยลงสัปดาห์ละสองบาทเป้าหมายจะจัดเก็บเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับน้ำมันดีเซลพรีเมียมลิตรละหนึ่งบาทส่วนกลุ่มน้ำมันเบนซิน อี แปดห้า ก็จะปรับลดการชดเชยลงสัปดาห์ละหนึ่งบาทปัจจุบันเนี่ยอุดหนุนอยู่ที่ สามบาทห้าสิบสามสตางค์ต่อลิตรเป้าหมายจะไปอุดหนุนอยู่ที่ห้าสิบสามสตางค์ต่อลิตร
ถ้าเกิดว่าทุกสัปดาห์ก็คือสัปดาห์ละบาทลดไปเลยนะคะ
ลดไปเลยใช่
จนไปอยู่ที่ ห้าสิบสาม บาทต่อลิตร
ครับเพราะ
ห้าสิบสาม สตางค์อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็ตกตกแล้วก็ประมาณหนึ่งเดือนเดี๋ยวน้ำมันก็จะขึ้นไปสูงสุดแล้ว
ใช่ค่ะ อีกแป๊บนึงก็ สามสิบห้า บาทแล้วสิแบบนี้
ก็ไม่รู้ว่าในรอบหนึ่งเดือนราคาน้ำมันตลาดโลกจะมีการปรับลดลงได้ขนาดไหนเหมือนกันนะฮะส่วนการดำเนินงานของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่ผ่านมาเนี่ยมีส่วนช่วยแก้วิกฤตเรื่องของค่าครองชีพกับเศรษฐกิจของประเทศกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นกลไกเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ให้สูงเกินไปจนไปกระทบทั้งประชาชนแล้วก็เศรษฐกิจภาพรวมของประเทศนะครับที่จะเป็นการมุ่งเน้นการอุดหนุนและชดเชยระยะสั้นชั่วคราวเพื่อจะให้มันเกิดระเบียบวินัยทางการเงินการคลังเป็นสำคัญด้วยคือคิดแบบนี้ว่าถ้าเกิดน้ำมันตลาดโลกขึ้นหนึ่งดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลจะมีผลต่อราคาน้ำมันในประเทศประมาณหนึ่งสตางค์ อ่ะ
อืม
ยี่สิบ สตางค์
ค่ะ
อ่านะฮะแล้วถ้าเกิดราคาน้ำมันของบ้านเราขึ้นไปหนึ่งบาทมันจะไปส่งผลต่อตัวเลขทางเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันขึ้นจาก สามสิบ บาทต่อลิตรไปขึ้นเพดานที่ สามสิบห้า บาทต่อลิตรนั่นแปลว่าจะไปส่งผลต่อตัวเลขเศรษฐกิจ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเหมือนที่ตัวเลขเมื่อวานออกมาว่า จี ดี พี จะไปอยู่ สามจุดห้า ที่ปรับลดลงไปนะฮะส่วนปัจจุบันฐานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเอาตัวเลขณวันที่
ค่ะ
ยี่สิบหก เมษายนปีนี้นะครับติดลบ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทแบ่งเป็นบัญชีน้ำมันติดลบ สองหมื่นสี่พันสามร้อย กว่าล้านบาทแล้วก็เป็น แอล พี จี อีก สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กว่าล้านบาทที่ติดลบไปนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะต้องทำใจกันแล้วล่ะ
อืม
โอ้เรื่องของราคาน้ำมันที่ทั่วโลกก็เป็นแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ก็ทั้งดีเซลทั้งเบนซินตอนนี้ก็แพงขึ้นนะคะ
ครับ
ส่วนการตรึงราคาดีเซล สามสิบ บาทต่อลิตรที่จะไปสิ้นสุดสิ้นเดือนเมษายนนี้ จนทำให้เกิดกระแสข่าว บอกว่าการลดภาษีน้ำมันดีเซลมีผลถึง สามสิบ เมษายน และมีการจัดเก็บภาษีน้ำมันดีเซลในอัตรา ห้าบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อลิตรนั้น เรื่องนี้มีการออกมาชี้แจงจากนายณัฐกรอุเทนสุดในฐานะโฆษกกรมสรรพสามิตนะคะ ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงพร้อมบอกว่าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบปรับลดอัตราภาษีน้ำมันสรรพสามิตดีเซลลงลิตรละ สาม บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน รวมถึงภาคธุรกิจด้วย ในช่วงที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยกรมสรรพสามิตออกกฎกระทรวงกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตฉบับที่ สิบเก้า ออกมา บอกว่าลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลง สาม บาทต่อลิตรโดยให้มีผล สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมปีนี้นะคะ ดังนั้นพอประกาศออกมาปุ๊บ ทำให้ปัจจุบันอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล บี เจ็ด ลดลงจาก ห้าบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เหลือ สามบาทยี่สิบ สตางค์ต่อลิตร ในส่วนของการขยายเวลาการลดอัตราภาษีน้ำมันดีเซล หลังจากวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนั้น จะต้องดูอีกทีว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ
อ่าเอาง่ายๆก็คือไอ้ลดภาษีสรรพสามิตมันไม่ได้สิ้นสุด สามสิบ เมษายน
ค่ะ
มาตามสัญญามาเป็นสิ้นสุด ยี่สิบพฤษภาคม
นู่นยี่สิบพฤษภานะคะ
ครับส่วนเมื่อวานนี้ที่เมื่อกี้บ่นตั้งแต่แรก
อืม
อากาศร้อนมากๆเนี่ยนะฮะประกอบกับเรื่องของเศรษฐกิจที่มันฟื้นตัวโรงงานต่างๆก็เพิ่มกำลังการผลิตเพราะฉะนั้นการใช้ไฟฟ้าก็เลยขยับขึ้นปรากฏว่าเกิดพีคหรือว่าการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของปีนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ฮะอันนี้วัดถ้าเป็นระบบของทางกฟผ.เนี่ยช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงสี่สิบแต่ถ้าเกิดเป็นระบบอื่นทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเขารายงานว่าเกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายสองโมงสามสิบแปดนาทีที่เป็นพีคเกิดขึ้นสำหรับเมื่อวานนี้แต่ถ้าเทียบกันนะฮะปัจจุบันของปีนี้เนี่ยพีค ยังไม่ทำลายสถิตินะฮะ การใช้ไฟฟ้าสูงสุดที่เคยเกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า อ่ะอยู่ตอนปี หกสอง เดือนพฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง จะสังเกตว่าช่วงประมาณบ่ายๆอย่างเงี้ยคนจะใช้ไฟกันสูงมาก
อืม คือมันร้อนมากมันอยู่ไหนไม่ได้เลยนะคะโดยเฉพาะบ้านที่ไม่มีแอร์เนี่ย
ฮะ
อยู่ไม่ได้เลยอะ
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดดูโดยภาพรวมนะฮะ
ร้อนมากนะคะ
ส่วนใหญ่คนใช้ไฟเยอะช่วงประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่ม
อืมเพราะว่าเป็นช่วงกำลังจะเข้านอนกันด้วยแล้วก็ร้อนก็เลยเปิดแอร์ไว้ก่อนนะคะ
กลับบ้าน ใช่
ก็ทำตามที่รัฐบาลบอกก็ได้นะคะ ว่าเปิดสัก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็เปิดพัดลมด้วย เดี๋ยวมันก็จะเย็นขึ้นไงคะ
อ่าช่วยพอได้ใช่ไหม
อาจจะช่วยได้พอได้นะคะ